สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy จะมาชวนทำต้มจืดหัวไชเท้ากับแครอทใส่ซี่โครงหมู ซึ่งต่อยอดมาจากการแกะสลักแครอทกับหัวไชเท้าเมื่อคลิปที่แล้ว ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตาม MeeOy ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้นำซี่โครงหมู สามร้อยห้าสิบ กรัม ล้างน้ำให้สะอาด และนำมาลวกกับน้ำร้อนจัดประมาณหนึ่งครั้งเติมน้ำร้อนให้ท่วมซี่โครงหมูเลยค่ะ แล้วก็คนซี่โครงหมูให้กระจายตัว หลังจากนั้นรินน้ำร้อนออกทิ้ง ตักขึ้นมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้และพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการทำต้มจืดหัวไชเท้ากับแครอทใส่ซี่โครงหมู ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดประมาณ สองลิตรครึ่ง ใช้ไฟแรงค่ะ รอจนน้ำเดือด ใส่รากผักชีหนึ่งราก ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กรัม กระเทียมทุบบุบ สิบห้า กรัม น้ำตาลกรวด เจ็ด กรัม ซี่โครงหมูที่ลวกไว้เมื่อสักครู่ สามร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ สิบ กรัม พริกไทยขาวป่น หนึ่ง กรัม ซีอิ๊วขาว ยี่สิบ กรัม น้ำปลา สามสิบห้า กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้ามีฟองให้ตักฟองออกทิ้ง และปรับไฟเป็นไฟกลาง หลังจากนั้นปิดฝาและต้มต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ นาที หลังจาก สี่สิบ นาที MeeOy คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน จึงเติมหัวไชเท้ากับแครอท ปริมาณของหัวไชเท้ากับแครอทรวมกันให้ได้ ห้าร้อย กรัม หรืออย่างละ สองร้อยห้าสิบ กรัมก็ได้ค่ะ หลังจากที่เติมหัวไชเท้ากับแครอทลงไปแล้ว ให้คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปิดฝาและต้มต่อเนื่องด้วยไฟกลาง ต้มเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าหัวไชเท้ากับแครอทจะสุก หลังจาก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที MeeOy จะตรวจสอบแครอทกับหัวไชเท้านะคะว่าสุกดีแล้วหรือยัง เนื้อของหัวไชเท้ากับแครอทถ้าสุกเขาจะมีเนื้อที่ใส MeeOy จะตักให้ดูใกล้ๆค่ะ เมื่อหัวไชเท้ามีความสุกและใสได้ประมาณนี้แล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ แครอทก็เช่นกัน แต่ถ้าหากหัวไชเท้าและแครอทของท่านผู้ชมยังไม่สุก สามารถต้มต่อจนสุกได้ค่ะ ตอนนี้MeeOyจะปิดฝาและปิดไฟและพักทิ้งไว้ให้อุ่น หลังจากที่อุ่นตัวลงแล้วจะเห็นได้ว่าเนื้อของหัวไชเท้าจะมีความสุกใสมากยิ่งขึ้น MeeOyจะตักใส่ชามหรือภาชนะที่เตรียมไว้ ต้มจืดของMeeOyจะมีลักษณะของน้ำค่อนข้างใส และมีรสชาติค่อนข้างอ่อน ถ้าหากท่านผู้ชมชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะโรยด้วยผักชีพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ